น้อง
มากินง่ายแท้สาวเจ
เอา โอ้ย ลืมข้าวตัวมันฝนตกหันก็บ่กล้าออก
อ้ายไปไสมา
คลิปฮะ
อ้ายอยู่ในรถ
บ่อ้ายเพิ่ง อ้ายไปกินอั่นก๋วยเตี๋ยว พอดีเด็กน้อยไปเบิ่งเด็กน้อยลำเพลินโชว์เขาเจ้าซ้อมเต้นคราวหนึ่งบัดทีนี้ก็เลย
อืม
บักอั่นน้องฟิล์มมันซ้อมแล้วพอดีก็เลย ฟิล์มบ่ทันกินข้าวคือกันน่ะ ก็เลยพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่เนี่ยอยู่บ้านแพงนี่แหละ
อืม อืม
พอกินเสร็จแล้วก็เลยมานี่ล่ะมาจอดรถก็พอดีเฮียเลามาก็เลย ไปคุยกับเลา
เขาเฮ็ดหยังกันนี่
เขาเจ้าประชุมตัวนั้นเราแยกกล้องไปจักหน่อยได้บ่เขาเจ้าประชุมนี่ได้อยู่ดอกเนาะเขาเจ้าบ่ทันได้มีท่าเต้นท่าหยังดอก
ได้จ้า
แต่แม่นเนาะ
กีฬาสีเนาะ
เออกีฬาสีอบตนั่นบ่ <laughs> กีฬาอบตติ ตอนนี้อาจารย์ดนตรีเขาก็พร้อมแล้วเด้อาจารย์ดนตรีลำเพลินโชว์แล้วครับเห็นหรือยังเห็นหน้าค่าตากันหรือยัง
ยัง
เพิ่นให้ถ่ายได้ไป
ถ่ายได้
บ่
อาจารย์ถ่ายหน้าเพิ่นได้แต่ว่าถ่ายดนตรีสู้บ่ได้
หมายถึงว่าถ่ายตอนเพิ่นเล่นดนตรีเล่นอิหยังจั่งซี้บ่ทันได้
เฮ้ยยังไงก็
นี่ไงแอดมินเราก็อยู่ตรงนี้
มาเที่ยวได้อาจารย์เรา
ใช่ไหมครับ ไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปชมไปชม
อันมาในสภาพที่แบบว่าอันคือยังไก่ไส้งอนนี่แหละ ไปนอนมาเหมือนมา
นั่นฮักกะตื่น
แม่น
ครั้งแรกนะครับที่พวกเราได้ไป จะได้พบกับทีมอาจารย์ดนตรีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครั้งแรกนะครับผมพี่น้องครับ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้น้องป๋อมแปมอันนี้น้องฮ๊อดดี้ครับพระเอกนางเอกผู้นำทีมงาน
สวัสดีครับ เอ้าโอ้ มาใส่คนเอ้ย เฮ้ยมาปล่อยตะไทยเดียวกันเถอะเนาะ ปาดเอาคือปาดคือหลายเถอะเนาะปาดพี่น้องครับ
สักเพลงไหมสักเพลงไหม
ไปฟะ
ลองด้วย
โอ้ยเอาเสียงเจ้าของเว้าให้มันหม่อมเจ้าของก่อนนี่ตอนนี้
ฟาดไหล
อยากอายอาจารย์ดนตรีเสร็จแล้วเสร็จแล้วเพื่อน
อุ้ยมันน่าพอเนาะ
ปาด อาจารย์
เพื่อยังจ้ะ
ได้น้องปอมแปมร้องได้
โอ้ยหลานร้องบ่ได้หลานฟังรอบเดียวนึงเพลงนี้
ปาดอาจารย์
โอ้ยแกเพลง
เครื่องเป่าเท่าใดนี่ครับหนึ่งสองสาม อาจารย์มีเครื่องเป่าสามแม่นบ่ครับสามหรือสี่ครับอาจารย์สี่โบริเซล
เพลงนี้ติ
ห้าห้า
เรียนสอบก็สอบเรียน
ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ11 12น่าจะ13
มันมาอีกเด้อ้ายทันได้มาอีก
14
14 คน
ลอง
คือเราต้องแบบว่าทำเวทีอีกต่างหากใช่ไหม ให้อาจารย์นักดนตรีหลายแห่ง
แล้วตัดชุดตัดสูทด้วยนะ
บอกครับ
ตัดสูทให้ด้วย
ปัดโถ
เออ
ปัดโถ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 
สูตรใส่ให้
อันนี้แค่ ซ้อมนะครับทุกคน
ยังกระบอกได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิสั่งมาขายเองนะ
ฮะโอเคมากเลยมึงเนี่ยเต็มยาวไปหอดพุ่นนะพี่น้องครับยาวไปถึงนู่นสุดกำแพงเลย
พี่วัน
พี่แป๋วสวัสดีครับ พี่แป๋ว พี่แป๋วเราเห็นแล้ว
200
ไม่อันนี้ของฉัน
ถ้าพ่อแม่นเหรอแม่เนาะ
อันนี้ของฉัน
โอ้ย จะแม่นเนาะ
เดี๋ยวเซ็ตแข็งก็มียังหมดก่อน เขาไม่ได้ให้ผู้ใจของแถม
โอ้ยนุ่มเอาทำไมอันนี้นุ่มแท้ก็นิ่มแท้
ไม่เขาอุตส่าห์ว่าจะมาก่อนเพื่อน เธออันนี้ของฉัน
สวัสดีครับ
อันนี้ของฉันเด้
ป้าเขารักไกลเขาไหมซอ เราว่าจะมาก่อนเพื่อนแล้วนี่ ซ้อมว่าจะมาเปิดงานที่ไหนได้เขาเปิดก่อน
เขามาว่างาน
แล้วก็มาครับ ป้า
เห็นเขาเจ้าเฮียมากเลยเขาเบิ่งมาน
อนเนี่ยล่ะ
นอนเนี่ยล่ะ
อะไรอ่ะ
เอ็นมันอย่าง
ไงเขียนเลขไว้ให้
โอ้โห
เขียนมาได้เลยล่ะ
เขียนมาเขียนเลขซื่อๆอะไรหรอ2 3ซื่อๆ
ต้องเขียนชื่อไว้ไหม เออสาวน้อย
คือเพิ่นเอามาให้อันนั้น แบบไหน บ่
นอนผู้ละอัน
แม่
ฮัดขึ้นเลย
ผู้ละอันไอ้
ขอรูปนาง ตัวใหญ่ๆเนี่ยแม่
นอนสองคนก็ได้นะ
อันนี้หนึ่งหรือสองมาก่อนนี่
หนึ่งครับ
น้องเต้เต้นะคะทุกคนอาจจะทำหาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ
ก็ซองแอดลำเพลิน Official
ขนาดนี้บอกอันนี้เขาแถมไม่ใช่
มันพลิกได้ครับ
แถมของฉัน
นี่อันแถมซอ
อันนี้มันเป็นแบบพักไง
อันแถมหนุ่มปะครับ
อันนี้ไง
หนุ่ม
ฝั่งนี้ แคบซอ
อ๋อ
แทบซอก
แทบซอก เต้ก็นอนกับนี่ก็ได้จะได้อุ่นๆกับแอด
หา